กราบสบายดีทุกคนนะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เด้อ ฮัลโหล
เอ้าเพิ่นโฟกัสแต่หน้าเพิ่น
เอาซะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ที่ช่วย
ช่องข่อย โอ้ยมื้อนี้ก็เป็นวันแห่งแบบว่า วันแห่งความฮักกันนะทุกคนเนาะ
วันแห่งครอบครัว
อ่ามื้อนี้เราก็สิพาเมียพาลูกมากินชิดา
ลูกอีก
พาเมียพาลูกมากินชิดาว่าซั่นเด้อ
เอาอามีมากินซิดาด้วยสัน
เบิ่งอามี่
มึง
ดูอามี่ชี
หนูกินได้ด้วยเหรอหากระตื่นทุกคนเลย
พาหนูมาทำไมมันวะอ่ามื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะอยู่บ้านเฮาก็จำเจบ่มีหยังเฮ็ดเนาะแม่ก็ไปทำบอกทำบุญเนาะเฮาก็ได้มาเซโนมาถ้าพี่เราสิไปสวรรค์พุ่นละแต่ว่า
เอา
นางแม่เพิ่นว่าหมู่ข่อยก็บ่ได้ไปแหละสรุปวันแห่งความฮักหรือวันหมู่
ไปนำกันหักหมู่หักผัว
โอ้
หักลูก แม่เนาะแม่กับอายไป
แม่เพิ่นก็ไปสวรรค์พุโตเพิ่นอยู่พี่
เอาก็สิเป็นหยังกับมือหน้าจังว่ากัน
เมื่อมื้อแลงเฮาก็บางทีสิไปกินข้าวกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำเนาะทุกคนเนาะวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์บ่แม่นว่าฮักแฟนเท่านั้นเด้อทุกคนนะ
แบบพี่ หักครอบครัว
ฮักครอบครัวฮักลูกฮักเมียฮักพ่อฮักแม่ฮักพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ ฮักทุกคนที่อ่าเขาเอิ้นว่า
ที่อยากเฮา
หยังวะที่ฮักเฮา
คอยบอกเฮาสั่ง
โคตรเชยเลยจักว่าได้อ่ะ
อ่าหักทุกคน
ตอนนี้เราจะมาถ่าหมู่คุณนายคุณเจ้เนาะอยู่ นี่แหละเซิร์นเวย์อเมซอน
แม่ตีเป็นอะไรลูกนี่
เบิ่งพาเบิ่งเมียเฮา
ลูกลูกนี่นะ เป็นอะไรลูก
โอ้จะได้สุคนเมียเฮางามอยู่บ่
โอ้ย
สิงามกว่านี้คันสักเกิบ กับถง
สักแค่นี้แหละ
อู้ดีๆได้ลุงฮะ
เอาดิ
โอ้มื้อนี้เฮาสิเอาดอกหยังเนาะให้เมียนี่
เดี๋ยวนี่นี่นี่
เอาบ่ดอกนี่ บ่มีบ่ Amazon อันหยังก็วะเด้ได้มีอยู่หั่นน่ะ โปรโมชั่น
เบิดได้
เบิดล่ะ
จังเลยเขาให้แต่ร้อยโจกมันเจ้า
เป็นอย่างช็อกโกแลตเย็นหนึ่งจอก มาเป็นคู่หักอันนี้
เขากันมาสาม โอ้ยเย็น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  โอ้ไปละ แน่ก็ว่าแล้ว
เฮามาขีกเลยเฮามาสามคน ก็เลยบ่ก็เลยบ่เป็นคู่
เราเลยบ่ให้
คาปูชิโน่ปั่น
โกโก้ปั้นหวานมัน
วันมันคือกัน
หวานมันไปสอง
ช่วงนี้วันหนึ่ง
ปั่นหวานมันเนาะแล้วเราก็ปั่นหวานมัน เหนื่อยมากเลยลูกหนาวเลย
แม่น ช่วงนี้ความหักกำลังมาแรงก็เลยกินหวานมันในกันหน่อย
ได้ มีพลังเงิน
มีแต่แปดสิบ
เดี๋ยวส่งไหม
วาเลนไทน์เกี่ยวกับเงินเมียเนาะทุกคน เอาพอดีแล้ววะเนี่ย เด็กอยู่หันได้ซะ ผ่อนก็ได้ที่เอ ผ่อนให้ก็ได้ตัว แมน แปดสิบสอง โอเค ฮะ รออยู่รถ
เออ เดี๋ยวป้าลืมจุ๊บป้าก็อุ้มลูกเลิกกันไม่ได้
ยังหึง ขอเอาเลยได้ดิ
เอาดิจะเกลือเลยเอามาเอามา
ตายแล้วเงินน้อยๆก็บ่ให้เฮาเนาะ
เอาไปหลายแล้ว
บ่โฟกัสได้คิวที่ แปดสองหก เขาก็บ่มาแต่เช้าวะเขาจังได้โปร อันมาเพื่อจะได้โปรอะไร คลิปนี้ก็เป็นสิเป็นคลิปอบอุ่นนั่นหนึ่งนะทุกคนเนาะคลิปครอบครัวครอบครัว
เอาไปหอมลูกดู
คลิปแบบครอบครัวครอบครัวนะทุกคน
อ่ะหอมลูกกันด้วย เรียกขึ้นหน้าปกเลยมา อะไรวะ
ลูกว่ะโอ้ยกูแย่เด้เนาะ
แย่หนวดเจ้าเลย
เนี่ยสมมุติหนวดเขาเนี่ย
ถึงเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปเขาก็หอมลูกกูมือ หอมจนลูกให้อลันได้หอมจนลูกให้ อลันจะถ่ายรูป
อ่ะเจ้าหน่อยจังสี่ ฮะ เมียถ่ายรูปเลยทุกคนเอ้ยตายหาเลย
มื้อนี้วันยัง
มื้อนี้เป็นวันแห่งความหักบ่แม่นวันที่เขาจะต้องหับใส่เจ้า
มื้อนี้วันยัง
เข้าใจแล้ว เขาต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
บอก stop
อืม เขาก็บอกอยู่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความหักบ่แม่นวันแห่งใส่ผัว
แม่นละ
วันแห่งการใส่ผัว
เออ
โอ้ ทุกคนเนาะเจอหน่อยจังไปเจอกันอยู่ ร้านชินดาดแล้วก็หมู่เพิ่นสิมีไผแน่เนาะสิมาเบิ่งว่าคู่ไผแน่สิมาโป๊ะแตกมื้อนี้เนาะ
ไปเบิ่งในคลิปเขาว่าอ้าวจะไปก็ไป
ออก ออกกล้อง ออกกล้องมื้อนี้ฮะถือว่าคนนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ เออคนอื่นบ่ได้ ไปทุกคน ออกมาแล้วจ้า เราจะไปฮ้าน
น่ารู้จัก
เราจะไปฮ้านซินดาดบ่
เราจะไปกินหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะเออ
อยู่จนมืดแล้วทุกคนนะพวก
ภาคน้ำทางหมู่ละคนเพื่อสิพร้อมหน้าพร้อมตากันนะทุกคน
ทาหมูเพิ่นบ่ธรรมดา อ่ะจับนี่
อือ แป๊บนึง
ทุกคนไปเจอกันอยู่ฮานซีนดาดเด้อ คลิปง่ายๆมื้อนี้ มากับครอบครัววาซาน ทุกคนไปเจอกันอยู่ ห้านเนาะโอ้คือผีนี่แหละ
ร้านหมูกระทะที่เราเคยไป
ร้านหมูกระทะที่เคยกินนะปะ มาฮอดมาเชิงแล้ว คนมักหลายทุกคนเอ้ย เบิ่ง รถเขาจนได้จอดอยู่นอกแล้วทุกคนเนาะ คนเยอะเกิน อยู่รอมาใส่ลูก นั่งนี่บ่ บ่ไกลโพดบ่
ฮะ
บ่ไกลบ่
บ่ไป เข้าไปในวันแฮง
อยู่เทิงนี่มีโตหนึ่งอะนะยาวๆฮะดิตั้งแดงๆ ฮะเด้
โตทำนี้เลยเนี่ยไป
ใกล้ปักเสียบอะดิ
พาไปนั่ง
เอาไว้ได้ไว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 ้
ลูก ก็ให้ร้านหามดิ
คนร้ายเนาะต้องไปนั่งใกล้ใกล้ๆกับเด็กเสิร์ฟมันจังเอิ้นง่าย สมมุติอยากหาตังค์อยู่ นี่บอลอามี่อยู่นี่
ปูดีๆนะ เขาจีว่าเลย
คนมีลูกกับแบบนี้แล้วทุกคนเอ้ย หลับเฮ้ย
เฮ้ยกินอะไรนี่ฮะ อ่ะจัดเจาะจัดแจงลูก
โอ้โหมาตุ้ม เทิงนั่นหนึ่งบ่
ขึ้นแล้วนะเออ
คนมีลูกก็จังซี่แหละทุกคน เบิ่งมันนอน
กินนมเลยรับเลยเลยหูจักความแหงอะไร
เบิ่งถามนอน เออ คนเยอะเกินมานี่พิเศษนิดหนึ่งเนาะ นอนแข้งมันจะบ่ดิ้น
อืม เอาลูกรีบมันรีบแบบเขาทางแข
เขาต่าง
อืม มันอยู่นี่ป่ะ อยู่แจซะเนาะ ยันคนมาตำ เอามาอีก สี่หน่วย พอป่ะ อามีก็
เอาตังค์ออกมา
เดี๋ยวจะเอา เอาไปเลยเนาะ ยังอีกคู่เดียวอีกตัว มีแต่สามคู่เขาตัว เออ พอดีสะ เมื่อนี้มีสามคู่เนาะทุกคนเนาะ มีคู่เฮา แล้วก็คู่หมู่เมียอีกสองคนอีกสองคู่
อีกสองคู่ปะ
ก็สองคู่กับเจ้ากับพงหั่นแหละ แล้วก็ขอให้เป็นสามเป็นสามคู่เนาะทั้งหมดมื้อนี้เนาะ อามีนอนจุ้ย อยู่นี่แหละ เอาทุกคน แมทกำลังไปตักแนวกินอยู่เนาะ เดี๋ยวจังสี่ มาถ่ายทุกคนเบิ่งเพิ่นเอาหยังแน่มีจักโลเนาะ เด้ มันใส่สูตรเจียวด้วยมัน โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนเอาชิดาดมาเนาะ
รับเลยบ่นี่
พงมากับแป๊วอีกไม่อีกเลยเนาะ
ตั้งจังไหนนะ ตั้งไหน
นั่งใส่เจ้านั่งใกล้ลูกปะ
นั่งอะไร มันยังอยู่นะพ่อพี่
เสียหายเลย
เพิ่มน้ำหนัก
อ่ามากินกันเด้อทุกคนเด้อ
หากันได้กิน
ปรุงก่อนชิมก่อน
น้องประเด็นว่าเจ้าไทยยิบ
บ่เห็นบ่
หางได้เหรอ เลี้ยวหาง เอ้ย
ยัดโปแตกว่า
น้อง
โอ้ยอวยบ่แห้ง
เห็นเห็นไหม น้องมีผู้บ่าวหรอไปจะเข้ากองเขา อยากมีจักคนเลย อยากมีจักคน ไปได้มาเลี้ยงกูดิ
เอิ้นก็ดึกถึกอยู่ คนหน่อยก็หน่อยดีรอ บัดร้ายจนว่า หัวปิ่น
มือมาแล้ว โตแล้ว
แล้วก็โต๊ะสุดท้ายของมือ
ว่าแบบกินหลัง
อันนี้ได้ยามมันน้อยหันไปผ่านอาของ มีโต๊ะเดียวไปเบิดมือโต๊ะเดียว
มานั่งเนี้ย
โอ้เขาก็อยู่กับผัวเขาเลยเนาะ เดี๋ยวจึงไปตามจอกกัน ตั้งแต่ ตั้งแต่บุญเฮือน
ห่างกันมาสิ รับ ว่าพกขนาดนั้นเลยเหรอ
เขามันตื่นเจ้าต้องรับผิดชอบด้วย
เออ มึงเอาไปรถ
ได้แล้วเจ้า
บ่ได้
มันได้สิได้ มันได้สิเอา
เออแค่นี้ค่ะ
อืมเหื่อมได้
เอาลิ
อ่ะอ่ะ
มาดูกู เรื่องตาจ้ะ
นอนต่อลูกนอนต่อลูก
ลูกกูเลยเป็น ลูกกูความรู้จักความมอนทางชิดานกรับรถ
ลูกเขานอนคุยทุกคน
อยู่ในอเมซอน มาแต่ดงเห็ด เนื้อ
อืม
เฮ้ยนี่มะ
กูสิป้อนเขาปะ
บอกคนกินเอง
เอา คิดว่าสิป้อนเสียหาย
เยิ้ม
เยิ้มเยิ้ม หมูหรือหนา
น่ะมัน
ตอนนี้มันห่อนเลย
อร่อย
อ๋อทุกคนฟังเสียง เฮ้ย
ได้ยินปะทุกคน
พงไปหอดจอพุ่นเนาะ เขากล้องบอก คนมีช่างมาอายกล้องบ่
หมู่กำลังมาอีกสองคนนะ น้องมีบ้า เอาให้เต่าขึ้นแล้ว
<laughs> เมื่อในทีได้สวีทแล้วพิดกันเหรอ รู้สึกพิษแล้วบัด เห็นหมูพิดกัน
ขนาดมันกินที่ได้ขนาดมันก็สิบมา
ก็ยังก็ความร้าวฉานคืองานของเรา สร้างความร้าวฉานคืองานของเรา เอาสิมากินคำแรกเลยทุกคนเขายังไม่ได้กินซ้ำ คำแรกแห้งมัน
มาแบบถึงว่าเสียวนะ ถึงเมื่อยอยู่เหรอ เหมือนอย่างนี้
คำแรกแห้งมัน
สองอย่างพวก
อืม ฮ้อน
ลูกหาน้ำมาอยู่ข้าง
เนี่ยพยายามพยายามมาตำ
เนาะเอาเขาเต่าเลยเอาเต่าใส่นี่ ยัดพระตังลูกพูด
เอามาจี้นี้ เอามาจี้กันอยู่นี่
เป็นยังก็เป็นยังไปหาเจ้านี่นะเขาไปหานี่ ไปอยู่โง่เลยเฮ้ย
ตีกันเลย วันแห่งความหัก
วันพุธนะเออวันนี้วันศิล
นี่วันแห่งความหักของแท้
อืมน้ำอ่อนอยู่ หากระทิม
ทุกคนอามี่มีคนเอาแล้ว
ดีใจจังเลย
อามี่มีคนเอาแล้วแม่เฒ่ามาหาหอด หอดบอดพี่น้องเนาะมันมาแต่กินบุฟเฟ่ต์อยู่สวรรค์พุ่นน่ะ สุตุ๊กตาเนาะทุกคนเบิดทางหลัง อ่ะ เอาก็กินมาได้หลายเติบ
ผมเพีย
อ่า
มานำหลังหมอยความจะอยู่
หมูคนมาเพิ่มเนาะ เพิ่มเตาอีกเตาหนึ่ง เสา อดีตสาวครูมา เนี่ย อดีตสาวครูยังเป็นครูใช่ปะ เนี่ย
กูอะไร สอนผัวกู เรากินเหรอ เอาเบียร์ให้เขายังว่ายุ่งยังได้ไหม กินเบียร์
ลุงก็ไม่เท่าเอาร้าน
ไปครับ ไปหามันไม่กินเลยหรือเปล่า
เอาเสิร์ฟเบียร์ด้วยสาวเสิร์ฟ แต่ที่เจ้าเป็นสาวเสิร์ฟเบียร์
กูคือก็บอก
เออ พี อาร์ ดิ ให้เจ้าบุญยเจ้าบุญยคนผลิตทั้งอื่นเจ้าต้องเจ้าต้องหับบทเป็น พี อาร์
สีแดงไม่ได้
พี อาร์ ส่วนตัว
มาแล้ว โอ้ยชิบะสั่งหลายแท้ไอ้เต้า
ไป จะน้อยจะน้อยเขาขับชนเลยนะ
มาแล้วเด้อ
A few moments later.
อ่าทุกคนตอนนี้เฮาก็เบิดแล้วเนาะ เฮามาตั้งแต่คนเต็มห้านเนาะ
เบิ่งตอนนี้สิ
เบิ่งตอนนี้เนาะว้าเหวจังเลย
เจ้าของร้านอีกสองโต๊ะ
เจ้าของห้านอีกช่องโต๊ะเนาะ อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ปิดคลิปบ่หรือบ่ได้ปิดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮาก็เริ่มซึมแล้วทุกคนขออนุญาตเด้อ อามี่ก็นอนอยู่ นับปุ๋ยบ่ได้สอ โอเคทุกคนเนาะ เฮาสิปิดหรือบ่ได้ปิดเราจะมาว่ากันนะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาขอดริงก่อนนะ